ค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้แอดมินพาท่านผู้ชมนะคะ เดินป่านะคะ ขึ้นเขาลงห้วยนะคะ วันนี้เดินทางมาหาปู่เณรขานะคะ ปู่เณรนะคะ ท่านผู้ชมเนาะงวดที่แล้วแอดมินไม่ได้ตามนะคะ ก็เลยมาตามให้ท่านผู้ชมนะคะ ในวันนี้งวดวันที่สิบหกนะคะ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไม่ทราบว่าท่านอยู่หรือเปล่าเนาะค่ะเนาะโทรศัพท์ก็โทรติดต่อกันยากนะคะ อยู่บนเขาบนภูนะคะ ไม่มีสัญญาณเนาะวันนี้แอดมินมาหาท่าน ถ้าท่านอยู่ก็จะได้ลงคลิปให้ท่านดูเนาะถ้าท่านไม่อยู่ก็จะแจ้งข่าวบอกนะคะหลังที่แอดเคยมาตามท่านแนวทางของท่านก็ให้ถูกให้แม่นนะคะ ก็เลยมาตามให้อีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเด้อนะคะโอ้อยู่อยู่ท่านผู้ชมนะคะอยู่นะคะ โอ้โชคดีมากเลยนะคะ มาวันนี้ปู่ท่านอยู่นะคะ
มันเป็นเลขหมุนสามสี่ครั้งเขาเอิ้นนะแต่ว่าไม่ให้ซื้อเลขใต้ดินให้ซื้อเลขใบอำเภอเดชก็ตัวนั้นตุงซิวลม
อืม
โอ้งวดที่แล้วบ่หลวงปู่
เออ
โอ้ยบ่ได้มาเนาะ
เขาได้สองเที่ยละเขาก็ได้สี่สาม
อืม
คือไปงานศพผมมีมนต์ไปงานศพละ
ครับ
ตุงซิวลมอุบล
ก็เลยไปบอกกับเจ้าอยู่หันมาจ้ะ
เขาก็ตามมาตามมาโทรศัพท์นะ
อ๋อตามมากับโทรศัพท์
เออเลยเขาไปว่าอะไรล่ะสามแปดสอง
งวดใดค่ะ
สามแปดสองงวดพันมาเนี่ยมันไปถึงมันโมถือตัวนั้นมันโมถือเลขหางไทยเหลือกับสองตัวโมถือมันไปถือเลขสามตัวนะ
โอ้เลขหน้าเลขหลังไปจังซี่
เลขหน้าเลขหลัง
อืม
ว่าเลยบอกเขาว่าให้ซื้อสามตัวเด้อว่าให้ซื้อเลขใบ
ค่ะ
ให้ซื้อเลขสะบานอย่าไปซื้อใต้ดิน
อืมซื้อลอตเตอรี่รัฐบาล
เลขใต้ดินมันโบอันนั้นเขาก็ได้ใบหนึ่งอยู่
อืม
เขาได้ได้ใบเดียวนั่นนะ
จ้ะ
ก็บ่ขาดทุน
จ้ะบางงวดนี่เด้ปู่ฝันแล้วบ่ค่ะ
ยังยังมาทันไหนอยู่
ยังบ่ทันได้ได้ยามใดเนาะสิได้บัดนี้บ่ทันละฝันบ่ปู่
ยังอยู่อันนี้ฝัน
บ่
แนวทางไปก่อนเพื่อโค้งสุดท้ายก็
ฝันก็เอา แนว แนวนี้ไอ้ กำเอ่ออะไรนะ
แนวทางที่ปูจะ
ผู้บอกก็บอกไปจังซั่นละ
จ้ะเฮาบ่ฮู้ดอกจ้ะว่าตัวใดมันสิออกเนาะ
เอ อ นั่นแหละเอามาสิหู
จ้ะ
เป็นแนวทางของปูเนาะ
ก็ว่าไป เป็นน้ำ สูบเฮาสูบเพิ่นเนี่ยมันเป็นของธรรมดาตรงนี้ก็ของเล่นเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าคันผู้เล่นนั่นถือเขาก็บ่เสียใจมันบ่ถือเขาก็บ่เสียใจมันม้วนไปเลย มันเป็นหมื่นเป็นแสนได้เขาก็ได้เป็นหมื่นเป็นแสนมันวะ
ครับแม่น
เอา สิเล่ๆหน่อยก็ได้เล็กน้อยก็เอาใครกลัวบ่เล่นเขาเห็นไหมเล่นแล้วก็เล่นไปจังซี่นะ แต่ผู้เขาก็ลำได้เขาก็ลำอยู่
คือจังหนูเนี่ยคาร่ำเนี่ยปัว หาให้ เอฟ ซี
ฮะ
หาให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ว่า
จ้ะบ่ค่อยมีดวงพูดถึงว่าหนูบ่ค่อยมีดวงทางนี้
ถ่ายทำ
อืม
ก็แบ่งปัน เอฟ ซี ที่เขาเจ้าเบิ่งอยู่ตอนนี้จ้ะ
อืม
จ้ะ อาศัยดวงนำปู่แล้วค่ะเนี่ย
มันก็
เอาที่หลวงปู่ชอบก่อนเลขนะ
เป็นตัวไหล ตัวว่างยาก เพราะน้ำปัจจุบัน โลกของ ของมนุษย์นี่ ได้มันอะไรไหลหาความอะไรไหลหาความตก อะไรนั่นอะไรนี่นั่งสมาธิก็นิ่งเข้าหนึ่งออกมากไหลไปอีก จิตมันไหลไป ว่าไปทำมัน
เมื่อกี้ออกหกศูนย์สามสามตัวบนสองตัวล่างออกเก้าเจ็ด
โมแล้วเออมันลงตัวหนึ่งไม่ให้เขาก่อแปด ตัวแปดแปดเก้า
เก้าแปดออกเก้าเจ็ดเนาะ
เออมันออกตัวกี่
ลงขึ้นมา
ลงตัวหนึ่ง บนให้ไฟได้เหรอไอ้ พระองค์ยังหนึ่งย้อนพ้นมาตาม
อ๋อ
ให้พระ
ผู้ได้เลยก็มันได้พระคือกัน
พระกันก็มาขอเลขกันบอกปู่
เอาลองเบิ้งลองเบิ้งกัน
พระก็มาขอเลขหลวงปู่เหมือนกันเนาะอ๋อ
ลอง เก่าแปดได้ลองลองมึงตัว อืมช่วงนี้ว่าได้ยังหนอวะเนาะ ว่าได้ยังหนอกันปู อันสิซื้อก็สิลองมึง
คือขึ้นที่ลงก็ถึงแล้ว
มันก็ไปลงตัวหนึ่งเล่าขอดบอกมีปัจจัยมันไหนคือปูนี่ล่ะ เลยหมด
ไม่เอามา ไฟมันก็ไม่มีไฟตื่นมาหาแบบ
มันว่างูอยู่ทั้งฝนแล่นมาสู่ตีนมันเป็นยังไง
บ่
ฝันว่างู
อยู่เทิงถ้ำผีหลอกเนี่ยบ่จ้ะ
เออตอนนี้ แล่นมาสู่โปรตีนเฮ้ยตายบ้านนี้แล้วงูจงอาง
บ่
เป็นงูจงอางเลย
สวบเลยบ่ค่ะ
อืมมาสู่โปรตีน งูมันเป็นหยังงูเป็นแปดก็
ภาษาเขมรเป็นแปด
มันจะลงมา สามมันจะมาอีกสามแปดก็สามหาเนี่ย
อืม ฝันว่างูมาสวบโปรตีน
สามแปดสามหา อืม
มากัดเนี่ยเนาะค่ะเนาะ สวบก็คือกัดนี่ล่ะ
อยู่ใน ในนี่ในสามแปดหรือสาม สามแปด สามหาเนี่ย แล้วก็ สามแปด ตีนก็มันก็หานิ้วเนาะ
จ้ะสวบโปรตีน
อ๋อน้ำโอ้อะไรได้ปูปึกเนาะคนคนปึกขาปึก เนียนปึก
<laughs> เล่นฝึกนะ
ก็บอกไปทางสั่นดิ ก็บอกว่ามาสามแปดละ ปึกในทางนี่มันมัน
สาม
ไปนอนอยู่เงาให้ คันว่าคันว่าเห็นปูอยู่นี่ในเครื่องเว้น หาปูอยู่ปูให้ยังมันทาง
อ๋อ ถ้ามาบ่เห็นหลวงปู่อยู่นี่
เออมันจะอยู่ในดงในป่าโอ้
ในปลาปุ่นอ่า
ไกลเติบ
ถ้ามาบ่เห็นหลวงปู่อยู่นี่หลวงปู่อยู่กกไทร
โดยมาปูไปหมดไปอยู่หุ่นอยู่ ในห่มให้หาให้
อ
กกืไทร
ม
กกไฮ
อืมกลางคืนยังเรียกอะ
อยู่ในป่าจ้ะ
สรุปแล้ว
ตีหนึ่งตีสองก็ยังสิลงมานี่
อ๋อ
บ่
ประมาณ
เออคันบ่เห็นนั่นก็แม่นอยู่หันโลด
อ๋อ อยู่กกไทร
อืม
กกไฮ อยู่ในป่าบ่จ้ะหลวงปู่
เออ อยู่ในป่า สามเลยวะ อ่าสามสามแปดเนาะมันมัน
ห้าสามกับสามแปด
เอาเขียนเอง เขียนเองหมด
เลขตัวไหนปู
เอา เอาเก้า เก้าหาเด้อเอาเก้าหา เก้าหาเก้าสี่เนี่ย
เก้าห้าเก้าสี่
ขึ้นลงนั่นเนี่ย ปูมันเคยลงเคยขึ้น เลขเลขใต้ดิน เลข เลขใบก็ สามแปดสี่หรือสามแปดห้านี่ละ เลขใบ มันก็เสียบัวขาดทุนตัวเลขใบ
สามตัวเลยปู
ตัวนั้น ตัวนั้นเลขบน
มันไม่ขึ้นไม่ลง
เอาเอาเอาให้ปูก่อน เอา
คือว่า
ปูดูดูปูดูก่อน
ถึกบ่จ้ะ
เก้าสี่เก้าห้าคือว่า
ถูกแล้วปูถูกแล้วอ่ะ เดี๋ยวถ่าย เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยว เลขปู
ศูนย์สาม
สามศูนย์สามครับปู
ศูนย์สามนี่ว่างั้น
จ้ะ
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สามมันก็มาสาม
อันนี้เป็นความฝันปูนะเลข สมาธิ
เด็กสมาธิหนึ่งอย่างเงี้ย
ฝันทีเดียวนะยังว่าฝันว่ามันไปอย่างแล้วก็งูมันอยู่ตรงผลมันแล่นลงมาสวด มันจะเป็นเหลวบ่มันจะเป็นเอองูก็เป็น
งูเป็น เป็นแปด
งูก็แปลก
แปลกอยู่
พวกจะพวก
จังเนาะ
ฮะ
พวกจะพวก
พวก พวกก็แปด
จ้ะ
งูอยู่ทั้งโพนแล้ววิ่งมาสวด
แน่นอน
เริ่มรู้ภาษาเขมรแล้วเด้อพวก
สวด
กัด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 
พวกคือแปด
มัน
จับเจ็ด
เจอะเนาะพวก
เจ็ด
อืม
มาสวบโปรตีนว่าซั่น
พวกจับ
นะ มาสวดโปรตีน บอกว่าฮึ ตายแล้วบัด
เลือดออกบ่ค่ะปู่บัดเนี่ย
ก็คือบ่บ่บ่เห็นเลียดออกเลย
บ่
บ่เห็นเลียดบ่เห็นหยังมันก็บ่เจ็บบ่ปวดบัด
ใหญ่บ่ค่ะงูนี่
งูตัวใหญ่เลยงูเป็นงูจงอาง
ปลา
งู
ล่ะ
งูจงอาง
จงอางด้วยโอ้
มันก็นิ่งมันงูจงอางมันมีหลายมันเขาก็คอยอยู่นี่
บ่ กลางเว้นน่ะบ่ปู่
เออมันว่านักเรียนก็มาเล่น บ่อน้ำมากินปลาปูจังสิบ่ได้ดอก
อ๋อ
กลางวันก็ยังเห็นอยู่ปู่
โอ้ยมันเสียมันมา
โอ้
แดดๆจังแดดๆแห้งๆนี่มันก็มันลงมาเล่นน้ำแต่น้อยมันเดี๋ยวนี้มันน้ำมันยังยังอยู่น้ำ
ครับมากิน
งูจงอาง
น้ำอ่างน้ำมันนี่มันบ่ค่อยบกน้ำแต่มันบกมันนั่นมันมีแต่มาเล่น
งูจงอางก็ออกแล้วปู่เนาะ <laughs> อ่างก็ออก
มันก็มาคายพิษ
อืม
มาคายพิษ
เออมันมาคายพิษของมันเล่นน้ำ
โอ้น้ำอยู่ไสปู่บัดนี้
นี่เลยนี่
อันนี้อ่า
เนี่ย
อืม
นี่มันดัง
บ่
มีแต่ปลา
ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง
โอ้มันมาค่ายพิษด้วยดังกุกกักกุกกักตอน
น่ะ
เอ
เออ
ตอนไปถ่ายทำ
อมันก็
บ่
เออดัง
ว่า
เออนึกว่าดังอะไรดังสงสัยงูบ่ มันไม่มา
ต้องหากับว่าพอ
มาขายพิษพิษมันก็ปนอยู่ในน้ำนั่นบอก
เออ
โอ้ถ้าไปเอาน้ำมา
ไม่เป็นไรเรากิน
น่าจะเป็นยาเนาะ
เรากินไม่เป็นไร
ลุ่ม
อืม
ร่มได้พิษคักๆนี่เลย
เฮ้
<laughs>